เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:10 น.สบคเผยไทยป่วยโควิดอีก92รายติดเชื้อในประเทศ78รายยอดรวมสะสม 27,494 รายเสียชีวิตเพิ่มอีก1รายสะสม89ศพ 11:27 น.จุรินทร์ย้ำทำเต็มที่แล้วขอเดินหน้าหนุนแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรากักทบทวนร่วมรัฐบาลโยนนายกยุบสภาลั่นมายุงพลังประชารัฐ 11:35 น.ชาดายืนยันภูมิใจไทยไม่ได้เล่นละครวอล์กเอาแก้รัฐธรรมนูญวาระ3ลั่นไม่แคร์เพราะไม่ต้องรักษาฐานอำนาจให้ใครมั่นใจไม่กระทบเก้าอี้รัฐมนตรีน้องสาว 11:44 น.ศาลอาญารัชดาเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาคดีล้มบอลไทยลีกที่อัยการฟ้องผู้เกี่ยวข้องรวม15คนเป็นบ่ายวันนี้เนื่องจากสำนวนคดียังไม่เรียบร้อย ล่าสุด 11:53 น.ตั้งทีมสืบสวน4ชุดคลี่คลายคดียิงหนุ่มดับคาสวนยาง17แผลที่สะบ้าย้อยสงขลาเร่งรวบรวมพยานหลักฐานหามุ่งประเด็นขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup